สวัสดีครับ ฝนตกทั้งคืนเลย น้ำท่วมเลย นี่ถนนบ้านสวนนะครับเนี่ย แหม เบิ่ง อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ อันนี้แค่น้ำจิ้ม ตายตายอย่างงี้ตายเลย สภาพการจราจร สวมทัก ไงรถไฟฟ้าไม่กล้าลุยเลยรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าคันนั้นไม่กล้าลุยเลย